งวดนี้ไม่ออก ไม่ถูก ผมจะบวช ฟังชัดๆนะครับ ถ้าไม่ออกงวดนี้ถ้าผมไม่ถูก หวยงวดนี้วันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้ออกอากาศวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถ้าผมซื้อแล้วผมไม่ถูก ผมจะบวช กราบสวัสดีแมวบางโบนกรุ๊ปลูกเนียทุกทุกท่านสกิดข่าวสามก็กลับมาพบจะเจอกับพ่อแม่พี่น้องบางโบนกรุ๊ปกรุ๊ปคเนียเหมือนเดิมนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะครับไม่ใช่สร้างกระแสไม่ใช่สร้างคอนเทนต์นะครับวันนี้ผมจะมาแนะแนวแนวทางนะครับเกี่ยวกับการซื้อเลขกันนะครับซึ่งหลายๆคนนะครับซื้องวดหนึ่งเป็นกระปึ้งเลยนะครับบางคนก็ซื้อยาวเป็นหางว่าวบางคนนะครับซื้อทุกวันซื้อทุกชั่วโมงบางคนก็ซื้อแค่เดือนละสองครั้งนะครับ ท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็ เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลไม่แนะนำให้ใครนะครับไปเล่นการพนันนะครับถ้าจะซื้อเลขก็แนะนำให้ไปซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับเนาะ หลายคนเคยซื้อนะครับ ไปแผงเลขนะครับเห็นเลขไหมนะครับที่เขามาขายนะครับเป็นกระแผงเลยมองไปนี่ตาลายเลยนะฮะท่านผู้ชมเลขเยอะมากนะครับ บางคนนะครับ หยิบมาเลยนะครับบอกให้เจ้าของเขาเนี่ยหยิบมาเลยนะครับผมจะซื้อเนี่ยนะครับสามสิบใบนะครับหยิบมาเลยนะครับอ่า คนขายก็หยิบมาให้นะครับสามสิบใบนะครับสมมุติว่าใบละแปดสิบบาทนะครับท่านผู้ชมนะครับ สิบใบก็แปดร้อยแปดสามยี่สิบสี่นะครับสองพันสี่ร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมนะครับใบละแปดสิบนะถ้าใบละร้อยนะครับก็จะต้องจ่ายเงินไป สามพัน บาทถูกต้องหรือไม่นะครับพอเลขออกมานะครับบางทีไม่ถูกเลยนะครับถ้าดวงดีนะครับถูกสองตัวท่านผู้ชมนะครับอ่าซึ่งสามสิบใบเนี่ยมันคนละเลขกันนะครับ ถูกสองตัวนะครับได้เท่าไหร่นะครับ ใบละ สองพัน ใช่ไหมนะครับหักประสงค์ภาษีแล้วก็เหลืออยู่พันกว่าบาทนะครับ ขาดทุนตั้งแต่ในมุ้งนะฮะอันนี้บอกเลยนะครับขาดทุนแน่นอนนะครับ ผมจะแนะนำแบบนี้นะครับ เลขที่คุณเห็นคิดว่ามันโด่งมันดังกันนะครับอ่านะครับ มันมันไม่แน่หรอกนะครับมันอาจจะไม่ออกนะครับอ่าถ้าคุณซื้อนะครับ เลขชุดนะครับชุดละสิบห้าใบอ่ะนะครับท่านผู้ชม สิบห้าใบสองชุดเลยนะครับเป็นเลขตัวเดียวกันหมดเลยนะสอง สองชุดก็คือสามสิบใบนะครับสามสิบใบนะครับสมมติใบละร้อยนะครับท่านผู้ชมนะ คุณจะต้อง เสียตังค์นะครับ สามพัน บาทหรือว่าถ้าเป็นเลขชุดเขาอาจจะเพิ่มราคานะครับเพิ่มราคาอาจจะเป็น ชุดละ ใบละตกละใบละร้อยห้าสิบนะฮะท่านผู้ชมนะครับเนาะใบละร้อยห้าสิบนะครับ สิบห้าใบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นเงิน สี่พันห้าร้อย บาทถูกต้องหรือไม่หรือว่าผมเดาผิดอ่านะครับผมก็ไม่ค่อยเก่งเลขนะครับแต่จะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่านะครับถ้าท่านซื้อทีละใบทีละใบใบคนละเลขเนี่ยออกมาเนี่ย ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ คุณขาดทุนนะครับมันคงจะไม่ฟุกโชคดีถูกทั้งหน้าทั้งหลังหรอกมันไม่ค่อยมีโชคอย่างนั้นนะครับถ้าท่านซื้อนะครับซื้อเลขเป็นชุดๆนะครับถ้าถูกนะครับ คุณจะได้เงินไม่ใช่ได้น้อยนะครับแล้วก็ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนี่คุณรวยไปเลยนะครับเอ่อถ้าไม่ถูกก็ยังมันปกติเราก็ไม่ค่อยถูกอยู่แล้วนะครับแต่ว่านะครับ อยากจะให้ทุกท่านนะครับลองคิดไตร่ตรองดูดีๆนะครับว่าอ่าซื้อเป็นชุดหรือซื้อเป็นทีละใบนะครับอ่านะครับสำหรับคนมีตังค์นะครับก็สามารถจะซื้อได้นะครับก็จะถกเถียงกันเอ้ยจะซื้อได้ไงฉันมีตังค์แค่นี้นะครับมีตังค์แค่ร้อยสองร้อยจะไปซื้อสี่ห้าใบได้ไงอันนี้พูดถึงคนที่ซื้อนะครับคนที่ซื้อมีกำลังที่จะซื้อได้นะครับส่วนไม่มีกำลังนะครับเราก็ซื้อทีละใบนั่นแหละนะครับแต่พูดถึงคนที่ซื้อลอตเตอรี่เยอะๆนะครับ ควย ไม่ใช่แปลว่าควยนะครับ คิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะนะครับ แล้วก็นะครับเลขที่หลายๆคนนะครับไม่ค่อยจะเอานะครับนั่นก็คือ เลขที่มันออกแล้วนะครับอย่างเช่นนะครับตัวอย่างที่ผ่านมาที่ผมนำเสนอข่าวท่านผู้ชมนะครับเนาะที่ลุงเกยแกบอกนะครับเลขหกห้านะครับท่านผู้ชม ไปขายตรงไหนนะครับใครก็ไม่อยากจะเอานะครับเพราะว่าลอตเตอรี่นะครับมันออกแล้วนะครับหกห้าห้าหกเนี่ยไม่เอาแน่นอนนะครับมันก็จะเหลืออยู่ตามแผงของผู้ขายนะครับผู้ขายนะครับถ้าไม่บังคับคนที่ ซื้อแล้วนะครับผู้ขายมักจะถูกเองเลขแบบนี้ท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรท่านผู้ชมลองไปตรวจสอบนะครับ สถิตินะครับเลขที่มันออกเอาเฉพาะปีเดียวท่านผู้ชมหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับเลขออกกี่ครั้งนะครับลองไปดูนะครับว่าเลขมันจะออกอยู่วนๆหมุนๆซ้ำๆกันนะครับแล้วก็เลขที่เราไม่คาดคิดนะครับมันมักจะออกส่วนมากนะครับเลขที่มันอ่าดังๆมันองค์มันอั้นเนี่ยนะครับไม่ค่อยออกนะน้อยมากนะครับที่จะออกนะครับเนาะ ธนวยค่อยทองนะครับที่อยู่หนองแขมส่งมาให้ผมนะครับแต่ละงวดท่านผู้ชมจะบอกให้นะครับ เป็นแถวชุดหนึ่งนี้ก็ประมาณนะครับ อ่ายี่สิบเลขนะครับแล้วมันมีอยู่สามชุดท่านผู้ชมประมาณหกสิบเลขนะครับ เห็นเฉียวอยู่ครั้งหนึ่งนอกนั้นไม่มาเลยท่านผู้ชมถ้าเราเสียเงินไปซื้อมันหลายๆเลขเนี่ยนะครับเราขาดทุนเสียเงินเสียทองแน่นอนท่านผู้ชมฉะนั้นนะครับงวดนี้นะครับผมจะบอกอะไรให้นะครับ ผมมั่นใจนะครับว่าผมจะถูกนะครับ แล้วก็ดูด้วยนะครับว่าวันนี้นะครับผมออกอากาศวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนะหวยมันจะออกวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เลขที่ผมจะซื้อท่านผู้ชมนะครับ อยู่บนหน้าจอแล้วนะครับผมซื้อแค่ตัวนี้แหละนะครับแล้วก็นะครับบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ผมไม่แนะนำให้ท่านใดไปเล่นการพนันนะครับ จะเสี่ยงโชคก็ให้ไปซื้อ ลอตเตอรี่กันนะครับใครจะตดจะเต็งอันนั้นมัน มันเป็นความสุขของท่านนะครับเนาะจะกลับหน้ากลับหลังก็ไม่ว่ากันจะบนจะล่างอันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณอีกนะครับไม่เกี่ยวกับผมนะครับแต่ว่าผมจะซื้อเลขที่อยู่บนหน้าจอนี่ก็คือเลขของผมนะครับแล้วก็ผมขอย้ำอีกทีนึงนะครับว่าถ้าเลขไม่ออกตัวที่ผมบอกนี่นะครับ ผมจะบวชอันนี้เป็นส่วนส่วนตัวผมเองนะครับผมจะบวชเพราะว่านะครับผมบอกไม่ถูกนะครับผมจะบวชท่านผู้ชมนะครับเนาะแล้วก็จะได้เจอกันนะครับวันที่ หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับซึ่งเลขของผมนะครับผมจะบอกอะไรนะครับผมไม่ได้เป็น ช่องที่จะออกมาใบ้หวยทุกวี่ทุกวันท่านผู้ชมจะสังเกตไหมนะครับ สำนักนู่นสำนักนี่บอกเลขเต็มไปหมดท่านผู้ชมนะครับเจ๊งกันเป็นระนาวนะครับเพราะอะไรนะครับมันไม่จริงนะครับมันไม่มีหรอกในโลกนี้นะครับคุณจะมาขูดบนต้นไม้นี้นะครับแล้วก็นะครับ คุณจะไปเอ่ออะไรนะไปทำลูกปิงปองใช่ไหมแล้วก็ล้วงแล้วก็มาบอกคนล้วงแล้วบอกคนบอกได้บอกดีนะครับบอกแทบทุกวันก็มีเพราะว่าหวยมันมีหลายๆหวยหวยไทยหวยลาวเขมรอินโดอินเดียหวยเวียดนงเวียดนามนะครับฮานอกฮานอยใช่ไหมนะครับคนก็โอ้โหอาจารย์นี่บอกทุกวันเลยซื้อทุกวันถามตัวเองหรือยังนะครับว่าคุณหมดตังไปเท่าไหร่กับการที่คุณเชื่อไอ้พวกที่อยู่ในสำนักอันนี้นะครับ ไม่ได้ไปพูดในเขาแล้วเขาต้องหยุดการให้นะครับอันนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่เราออกมาชี้แจงให้ดูว่าคุณเสียไปเท่าไหร่นะครับถ้ามันฟุกนะครับเขาจกปิงปองออกมาโอ้โหนะครับโดนนี่โอ้โหพากันแห่กันไปเสียน้ำมูกน้ำมันไปเท่าไหร่นะครับดูผมอยู่หน้าจอคุณไม่ต้องไปไหนนะครับไม่ต้องเสียน้ำมันอยู่กับลูกกับผัวนั่งกินข้าวดูยังได้เลยนอนเล่นจับโทรศัพท์ดูยังได้เลย ไม่เสียอะไรเลยท่านผู้ชมนะครับถ้าไม่ซื้อยิ่งไม่เสียใหญ่เลยนะครับถ้าซื้อก็ไม่ใช่หลายเลขเหมือนอาจารย์ที่เขาบอกทุกวันนะครับผมก็นะครับมีแนวคิดนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่มันควรจะเป็นแล้วเวลาซื้อแล้วมัน ขาดทุนหรือ ได้กำไรนะครับ ท่านใด มองแล้วดูแล้ววิเคราะห์แล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ต่อๆกันไปนะครับขอย้ำอีกทีนึงนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นการพนันนะครับเนาะการพนันนี่ก็ไม่มีได้เลยท่านผู้ชมนะครับมีแต่เสียกับเสียแต่คนที่ชอบเสี่ยงโชคลุ้นหวยนะครับมีนะครับท่านผู้ชมชอบนะครับท่านผู้ชมเพราะว่านะครับมันเป็นความสุขนะครับบางคนนะครับซื้อทุกวันบางคนก็ซื้อ เดือนละสองครั้งเหมือนผมท่านผู้ชมส่วนมากนะครับ คนที่ มีสตุ้งสตังแล้วพอกินพออยู่พอ เพียงพอแล้วนะครับเขาจะไม่ซื้อเลขนะครับส่วนมากก็จะเป็นแบบเราๆนี่แหละนะครับเนาะที่จะดิ้นรนนะครับเพราะว่านะครับมีค่าที่จะต้องเสียนะครับอีกมากมายนะครับค่ารถค่าเรือค่าลูกค่าน้ำค่าไฟ มีได้หลายค่านะครับฉะนั้นนะครับตัวเรานะครับมีค่านะครับต้องสู้ต่อไปนะครับงวดนี้นะครับอาจารย์ยัน บอกแล้วไงครับว่า ถ้าผิดจะบวช แล้วคอยดูกันนะครับวันที่สองนะครับผมผิดผมบวชทันทีอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปพบกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะไปสกิดข่าวอะไรสวัสดีครับ